ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้อง FC มาตามบ่าวเซฟนะครับผม บ่าวเซฟ หนุ่มสารคามนะฮะ ครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับบ่าวเซฟเป็นใครนั้นก็คือเป็นแหล่งใหม่นะครับ FC แต่ได้ยินข่าวมาว่า บ่าวเซฟมาทำงานอยู่ที่อุดร ฝันแม่นมากๆนะครับผมมีพ่อแม่พี่น้อง FC หลายท่านนะครับ ให้ ทางแอดมินได้ไปตามบ่าวเซฟ หนุ่มสารคามคนนี้ให้หน่อยนะครับว่า แนวทางจะเป็นแบบไหน รอบเมื่อกี้3ตัวแตกนะครับผมครับแนวทางจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับ เจอแบบฟลุกๆนะครับ FC <coughs> วันนี้เรามากันตั้งแต่เช้าขอโทษขออภัยครับผม
สวัสดีค่ะบ่าว
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
เซฟสวัสดี
ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมครับ
โอ้ค่ะ อัน บ่าวเซฟหนุ่มสารคามเนาะค่ะโอ้บ้านเกิดอยู่สารคามบ่ค่ะ
ครับผม บ้านเกิดอยู่สารคามเลยครับ
โอ้มื้อนี้ก็เป็นมื้อหยุดงานเนาะ
ครับผม วันหยุดพอดี
มีโอกาสดีมื้อนี้เพราะว่าซุเที่ยไปเฮ็ดงานตื่นนำบ่ทันจักเที่ย <chuckles> บ้านฝันแม่นขนาดบอกญาติพี่น้องถูกทุกงวดเนาะบ่าวเซฟนี่ก็มีแต่บอกบ่ได้ซื้อแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับผม
โอ
บ่ซื้อครับผม
้
บ่ค่อยซื้อเลยล่ะครับ
บ่ค่อยซื้อ
มีแต่บอกไทบ้านนี่ล่ะครับผม
อืม เพิ่นก็เข้าฝันดีดีเนาะผู้บ่ซื้อ บาดนี้อันงวดนี้ฝันแล้วบ่ค่ะ
ก็ฝันอยู่ครับผม ฝันดีอยู่ครับ
โอ้ฝันว่าจั่งใดน้อค่ะงวดนี้
ฝันว่าไปซื้อของนี่ล่ะครับผม ขี่รถยนต์ไปซื้อของอยู่ร้านค้าในหมู่บ้านครับผม
อืมขี่รถยนต์ไปซื้อของ
ครับผม ก็เลย ไปหยิบเอากุญแจไปขึ้นรถไปสตาร์ตรถ พอแต่รถติดแล้วเปิดไฟว่ามันกลางคืนเนาะ ไปซื้อของบัดนี้ก็เลยเปิดไฟจั่งใดก็บ่ติด ไฟรถยนต์นี่ล่ะครับ มันเปิดจั่งใดก็บ่ติด
อืม
ก็เลย ขี่รถเข้าไปในหมู่บ้านหนึ่ง บัดในหมู่บ้านก็บ่เปิดไฟจักหลังคาเลยครับผมมีแต่ร้านค้าเปิดอยู่หลังเดียวอะครับ
อืม
พอแต่ไปฮอดก็เลยลงไปซื้อของนั่นล่ะครับผม พอแต่ซื้อของแล้วแล้วก็จั่งค่อย ถามพวกพ่อค้าเจ้าของร้านเพิ่นล่ะครับว่าราคาจักบาท ของทั้งหมดจักบาทนะครับ
อืม
เพิ่นเลยว่า3,500ครับผม
ป๊าดค่าของ3,500พี่น้อง
3,500
3,500 3500เนาะ
อืม
เอาพี่น้องตีเอาเด้อค่ะค่าของ3,500 จ่ายเงินแล้วก็ได้ของกลับมาจั่งซี้บ่ค่ะ
แม่นครับ ก็เลยสิกลับเมือบ้านครับผมก็เลยมาฮอดบ้านมื้ออื่นเช้าเลยว่าสิเอารถไปเฮ็ดไฟเบิ่งล่ะครับ บัดนี้พอ กลับมาก็เลยว่า เออเฮ็ดไฟแล้วก็เลยว่าสิไปเฮ็ดสีนำรถซะเฮ็ดสีใหม่โลด ทีนี้ว่ามัน
อืม
ไฟบ่ติดจั่งซั้นจั่งซี้ในความฝันนะครับ เลยไปเฮ็ดเป็นสีดำ
ค่ะ
พอแต่ เฮ็ดแล้วแล้วออกจากอู่รถเพิ่นมาแล้วแล้วว่าสิกลับเมือบ้านมาจอดรถอยู่ไฟแดง พวกเขาเจ้าก็เลยขี่รถมาพอดีล่ะครับผมมาเห็นก็เลยว่าสีรถคืองามแท้พะนะว่าเฮ็ดสีมาใหม่
อืม โอ้ เฮ็ดสีรถใหม่บาดนี้ตามจริงรถเจ้าของสีหยังค่ะ
แม่นครับ สีขาวครับผม
อ๋อ แต่ว่าไปเฮ็ดสีใหม่เฮ็ดสีหยังบัดนี้
เฮ็ดเป็นสีดำครับผม
โอ้ เฮ็ดเป็นสีดำ
ครับผม เขาเจ้าสองผัวเมียก็เลยเลื่อนกระจกลงมาท้วงว่าสีรถคืองามแท้
อืม เขาท้วงเลย
เขาเจ้าก็เลยว่าลองซื้อเอาเบิ่งแหน่เด้อป้ายทะเบียนรถพะนะว่า
ค่ะ
ป้ายทะเบียนรถก็9446อะครับ
ทะเบียนรถ9446
ครับผม
9446
ครับ
อ้อ 9446
9446ครับผม ป้ายทะเบียน
ตัดเลนเอาเด้อพี่น้อง 94ก็ได้ 46ก็ได้ 96ก็ได้เนาะค่ะ ค่ะ นี่คือความฝันจากหนุ่มเซฟ บ้านเกิดอยู่สารคามเลยบ่ค่ะ
แม่นครับ
อ๋อ อันนี้มาเฮ็ดงานอยู่อุดร
เอ๊ยบ้านเกิดนี่สิอยู่วาปีล่ะครับ แต่ว่าหั้นเป็นคนสารคามอะครับ
โอ้ไปอยู่พู้น
อำเภอวาปีปทุมครับผม
อืม ค่ะ มีตัวเลขมักบ่ค่ะ ตัวมักตัวใดเนาะค่ะ
ตัวมักค่ะบ่าวเซฟ
ครับ ตัวมักก็น่าจะเป็นป้ายทะเบียนล่ะครับ
อืม มัก9446นี่แหล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
พิจารณาเป็นแนวทางแต่เก่าก็ฝันแม่นเนาะค่ะ ฝันจั่งซี้เลขออกประจำบ่ค่ะ
ก็เข้าอยู่ครับผม
อืม แต่ว่าเจ้าของบ่ได้ซื้อโอ้
แต่ว่าหั้นบ่ค่อยซื้อ
ค่ะ ก็มีงวดนี้คือฝันแต่ต่องวดพู้นเนาะ หรือจั่งใด
ฝันต่องวดว่าติครับ
ฝันเที่ยเดียวเที่ยเดียวนี่บ่ค่ะ
แม่นครับแม่นแม่นครับแม่น แม่นครับผม
คันต้องตัดเอาอยู่ในนี่ล่ะ 9446เด้อค่ะ ตัดเอา ตัดเลนเอาแล้วก็ค่าของนี่3,500บ่ค่ะ
แม่นครับผม
ตัดเลนเอา
อืม ตัดเอา35ตั่วเนาะ
แม่นค่ะ
35 30 เอาลงให้เต็มๆเลยย้านพลาด
กดใส่เครื่องคิดเลขมาให้เบิ่งเลยล่ะครับผม
ป๊าด กดใส่เครื่องคิดเลขให้เบิ่งเลย
แต่ว่าคันว่าเป็นป้ายทะเบียนรถก็ว่าไปจอดอยู่ไฟแดงแหม
อืม
<chuckles>
จอดอยู่ไฟแดง
เขาเจ้าก็มาท้วง
อืม ฝันเกี่ยวกับรถ บาดนี้ตามจริงรถมันสีขาวเนาะ
แม่นครับ ไปเฮ็ดสีใหม่ว่าเอารถไปเฮ็ดไฟ
ค่ะ
ก็เลยว่า เออ เฮ็ดสีใหม่นำโลดซั้นเดะ
อืม เข้ามาหลายงวดแล้วบ่ค่ะ
ก็เรื่อยเรื่อยอยู่ครับ
อ๋อค่ะ มีหลุดแหน่บ่แต่ตั้งแต่อั่นบอกเขามา
ก็มีแหน่อยู่ครับ แต่ว่าหั้นบ่ค่อยปานใด
บ่ค่อยปานใด
ครับผม
ส่วนมากคันเราฝันแล้วบ่ซื้อมันสิแม่นเนาะ
ครับ บ่ค่อยซื้อ <chuckles> ครับผม
บ่ค่อยซื้ออยู่แล้ว
มีแต่บอกเขาเจ้า
คือหลักๆก็เฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
มื้อนี้หยุดงานพอดี
แม่นครับ
ก็เลยสอบถามฝากพ่อแม่พี่น้องแต่เช้า <laughs> ย้านเพิ่นหนี
<chuckles>
ค่ะ
ตามจนเจอเนาะ
ตามจนเจอค่ะมื้อนี้บ่าวเซฟหนุ่มสารคามค่ะ
ครับ
งวดวันที่16มีนาคม2565เป็นแนวทางเนาะค่ะบ่าวเซฟ
ครับผม
จะตีเป็นแบบไหนนะ
ลองเอาไปเบิ่งครับผม ผู้ใดมักก็ลองเอา
ตัดเล่นเอา
ตัดเล่นเนาะ
ไปใช้เป็นแนวทางเบิ่ง
ค่ะคือ แต่เก่าเพิ่นฝันแม่นเนาะมักก็ตามบ่มักก็ผ่านค่ะ
ครับ ลองไปหยิบฉวยเบิ่ง
ค่ะใช้
ห่าเทื่อมันหมาน
เพื่อหมานเนาะ
ครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ค่ะเอาอันในคลิปนี้ก็ขอบคุญขอบคุณบ่าวเซฟเด้อค่ะเด้อ
ครับ ขอบคุณครับ
คันแม่นฝันอีกก็ทักบอกในเด้อค่ะบ่าวเซฟสิได้มาสัมภาษณ์
ครับผม
เพื่อใกล้ๆมื้อเนาะ
ครับ
เพื่อมีตูฟันธงหาเพิ่นมาเน้นๆให้ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นบ่าวเซฟหนุ่มสารคามนะครับผม หนุ่มดวงเฮงนะฮะ ครับผม มีโชคมีลาภตลอดนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ซื้อนะครับ FC ครับส่วนมากจะบอกให้คนอื่นซื้อนะครับหนุ่มเซฟนะครับ นี่นะฮะ นี่คือความฝันนะครับความฝันของหนุ่มเซฟนะครับฝันแม่นนะฮะเอาไปตัดเอานะครับ FC ครับถ้าชอบกับหนุ่มเซฟก็สามารถหยิบฉวยลอตเตอรี่ได้นะครับเนาะ ครับค่าของก็ 3,500 นะครับส่วนทะเบียนรถ 9446 นะครับ ตัดซื้อเอานะครับ FC ครับตัวเลขอาจจะ งงหรืออาจจะหลายตัวก็ลองพิจารณาดูนะครับถ้าชอบกับบ่าวเซฟหนุ่มสารคามนะครับผม ครับขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมย้ำเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับให้พี่น้องได้หยิบฉวยลอตเตอรี่นะครับสำหรับคนที่ชอบตัวเลขนะครับผมถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับ FC ไม่ว่ากันเนาะครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ